วิธีการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ ทำความสะอาดคอมพิวเตอร์บ้าง วิธีการทำความสะอาดคอมพิวเตอร์นั้น ไม่ยากอย่างที่เราคิด แต่ก็ต้องทำให้ถูกหลักด้วย เริ่มจากการถอดปลั๊กไฟก่อน และทำความสะอาดโดยใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำเปล่า หรือน้ำยาทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ เช็ดส่วนต่างๆที่เป็นของตัวเครื่อง ขอบจอ เมาส์ คีย์บอร์ด ถึงสายไฟคอมพิวเตอร์ เป่าฝุ่นหรือกำจัดฝุ่นอยู่บนตัวเครื่อง สำหรับวิธีนี้แนะนำอาจจะเป็นแปรงด้ามไม้ไผ่ หาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้าง เพราะหน้าจอหรือตัวเครื่องบางรุ่น หากใช้แปรงที่มีขนหนา อาจทำให้เป็นรอยได้ ถ้าใครมีเครื่องเป่าฝุ่น หรือเป่าลม สามารถเป่าเครื่องได้เพื่อไล่ฝุ่นออกจากคอมพิวเตอร์ เช็คความเรียบร้อยภายในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ วิธีนี้อาจจะยุ่งยากหน่อยสำหรับคนที่ไม่เก่งงานช่าง เพราะต้องเปิดฝาเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยต้องไขน็อตที่ล็อกฝาข้างอยู่ ควรตรวจเช็คพัดลมระบายความร้อน และสายไฟที่อยู่ภายใน ว่าอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ ดีอยู่หรือเปล่าเพราะความร้อนที่เป็นอีกสาเหตุทำให้คอมพิวเตอร์เสียได้ เพราะอุปกรณ์สึกหรอ วางคอมพิวเตอร์ให้ถูกหลักสำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ การจัดวางหน้าจอคอมพิวเตอร์ ควรวางให้ห่างจากกำแพง หรือให้มีช่องว่างข้างหลังจอ ประมาณ 1 ไม้บรรทัด เพราะความร้อนที่กระจายออกมา จะได้มีการระบายที่โล่ง และไม่เกิดอุณหภูมิสูง รวมถึงเคสคอมพิวเตอร์ ต้องควรตั้งในที่มีช่องระบายความร้อน สามารถทำให้ลมพัดเข้าออกได้ ผู้ที่ใช้โน้ตบุ๊กก็เช่นเดียวกัน ควรลดระดับข้างล่างของโน้ตบุ๊กให้มีช่องว่าง และระบายอากาศด้านล่างด้วย เนื่องจากโน้ตบุ๊กมีความร้อนที่สูงกว่าคอมพิวเตอร์ทั่วไป แนะนำให้หาพัดลมตัวเล็กๆหรือพัดลมตั้งพื้นเป่า เข้าศูนย์หรือว่าร้านซ่อมคอมใกล้บ้าน วิธีนี้สำหรับคนที่ไม่สะดวกในการจัดการของคอมพิวเตอร์ ก็ต้องฝากให้เป็นงานของช่างคอมพิวเตอร์ช่วยตรวจสอบกันว่าอุปกรณ์ต่างๆยังอยู่ในสภาพดีไหม ก่อนตรวจเช็คสอบถามราคา ในการก่อน จัดการไฟล์ที่ไม่ได้ใช้หรือไม่สำคัญ ไฟล์ต่างๆที่เราดาวน์โหลดมาหรือว่าเก็บในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว หรือไม่สำคัญควรลบทิ้งจากเครื่องคอมพิวเตอร์ เพราะจะทำให้ไม่หนักเครื่อง ในส่วนของหน่วยความจำจะได้พร้อมและมีที่ว่างและรับข้อมูลใหม่ จัดระเบียบโฟลเดอร์ต่างๆ ในส่วนนี้ ประหยัดเวลาและช่วยในเรื่องการทำงานของเราได้เลย เพราะหากเรา จัดการไฟล์และโฟลเดอร์ต่างๆ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เวลาที่หาไฟล์ต่างๆ ก็จะสะดวกมากขึ้น กำจัดสแกนไวรัสในคอมพิวเตอร์ วิธีนี้อาจต้องใช้เวลาหน่อย สำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์มานานข้อมูลต่างๆ รูปภาพไฟล์ เพลงงานต่างๆมากมายที่อยู่ ในเครื่องมาจากหลากหลาย ที่ทำให้มีไวรัสแฝงตัวอยู่ ในโฟลเดอร์ ต่างทั้ง ที่เราไม่รู้ บ้าง ยิ่งข้อมูลมาก ใช้เวลาสแกนนานขึ้น เพื่อให้การใช้งาน คอมพิวเตอร์ได้ไม่มีปัญหา ลบโปรแกรมที่เราไม่ได้ใช้งานทิ้ง หากเรารู้ว่าโปรแกรมไหนเราไม่ได้ใช้งานแล้ว หรือเกมต่างๆ ที่เราลงไว้ในคอมพิวเตอร์ไม่ได้ เช่นเราควรจะลบออกเหมือนโฟลเดอร์และไฟล์ เพราะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ ของเราไม่ทำงานหนักที่ต้องเตรียมโปรแกรมต่างๆ คอยเสิร์ฟเวลาที่เราต้องใช้งาน หมั่นหาวิธีหรือการใช้งานที่ถูกต้อง จริงๆแล้ววิธีนี้ก็คือการใช้งานคอมพิวเตอร์ให้ถูกหลักให้ถูกต้องตามพื้นฐาน ถ้าเราไม่รู้หลักในการใช้งานแล้ว ตั้งแต่ข้อ 9 ตรงถึง 1 ที่กล่าวมา อาจทำให้เราละเลยการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์จากการใช้งานที่ไม่ถูกต้องได้ เพียงแค่เราคอยเอาใจใส่ ทั้งตัวเราและคอมพิวเตอร์ ต้องเริ่มจากตัวเราก่อน